ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Sole Video Series Let's Move with Sole นะครับ อี พี ที่ สี่ คราวที่แล้วเราได้พูดถึงจักรยาน Elliptical แล้วก็ Treadmill ไปแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้เราจะอยู่กับ Treadmill อีกตัวหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้คือรุ่นของ เอฟ หกสิบห้า นะครับผม มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดของตัว เอฟ แปดสิบ แล้วก็ เอฟ หกสิบสาม รวมด้วยกันนะครับผม แล้ววันนี้โปรแกรมจะมีอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราลองติดตามมาเลยครับ รุ่น เอฟ หกสิบห้า มาพร้อมกับมอเตอร์ สามจุดสองห้า แรงม้า สามารถปรับความเร็วได้ถึง ยี่สิบ ระดับ มาพร้อมความกว้าง ยี่สิบสอง นิ้ว เหมาะแก่นักวิ่งหลาย ๆ สไตล์ ไม่ว่าจะชอบลงด้วยส้นเท้าหรือปลายเท้า ก็ให้ความรู้สึกเบาและนุ่มครับ มี cushion ลดการกระแทกได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำสำหรับใครที่มีปัญหาในการวิ่งบนพื้นปูนหรือถนนครับ วันนี้เราจะอยู่กับโค้ช Mickey นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าแปง
ครับ ปกติแล้วผมจะเป็นคนออกกำลังกาย แต่วันนี้
ใช่วันนี้ก็สลับกันบ้างครับ
ให้ Mickey มาสลับกันบ้างนะครับ โอเคปกติแล้วเห็น
ใช่
Mickey เป็นคนออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
Mickey วิ่งบ่อยมากแค่ไหน
อ่าผมก็ปกติเนี่ยอย่างที่เห็นว่าออกกำลังกายทุกวันเลยแต่ส่วนมากจะเป็น
ครับ
weight training หรือว่า circuit training
อือฮึ ครับ
วิ่งเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสัปดาห์หนึ่งแค่สองวันแค่นั้นเองหนึ่งถึงสองวัน
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าพูดตรงว่าไม่ชอบ วิ่งนานๆซึ่งได้ยินว่าโปรแกรมวันนี้เนี่ยเป็น
อ๋อ
interval
ใช่ใช่แล้วถูกต้อง
ซึ่งใช้เวลาไม่นานมากก็เลยอยากจะลองมากๆครับ
ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าวันนี้โปรแกรมเป็นอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
โอเค ครับในส่วนของ Interval โปรแกรมในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการที่เราจะ warm up ร่างกาย สิบ นาทีบน treadmill นะครับ เราจะวิ่งเราจะเดินก็ได้ให้หัวใจเราอยู่ในโซนหนึ่งนะครับ อบอุ่นร่างกาย หลังจากนั้นเราจะมาวิ่งโปรแกรม Interval กัน โดยตัวของ Interval เราจะพยายามวิ่งให้ได้ความรู้สึก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเวลาที่เราวิ่ง สิบ กิโลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pace สาม pace สี่ pace ห้า pace หก ลองใช้เวลานั้น แล้วลองวิ่งตามโปรแกรมนี้ดูนะครับ พอทำครบ สาม นาที เราจะวิ่ง Recovery Run ต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งหมด สอง นาที พอ สอง นาทีเสร็จแล้ว เราก็จะวิ่งกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ทำอย่างนี้ทั้งหมด สามถึงเจ็ด เซตครับ พอครบโปรแกรมนี้แล้ว อย่าลืมคูลดาวน์ด้วยนะครับ สามถึงห้า นาทีนะครับ เป็นไงบ้างครับ Mickey โปรแกรมวันนี้ถือว่าตอบโจทย์บ้างไหมครับ
จริงๆชอบมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาทำ
ครับ
interval เนี่ยมันจะมีช่วงที่เร็วหรือว่า
อือฮึ ใช่หนักสลับเบา
เหนื่อยมากๆใช่ไหมครับแล้วก็เบาลงมาทำให้มีทั้งหนักแล้วก็เบาแต่จริงๆช่วงเบาเนี่ยเพราะเราทำหนักไปแล้วมันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นหรอก
ครับ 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 อือฮึ
เลยช่วยให้ฝึกความฟิตได้ดีมากๆเลยครับโค้ชแบงค์
อืม อ๋อดีมากเลยครับ เพราะว่าปกติแล้ว interval นี่จะเป็นโปรแกรมที่นักวิ่งหลาย ๆ คนชอบนำมาใช้นะครับเพราะว่ามันสามารถช่วยให้เขาวิ่งได้เร็วขึ้น
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็วิ่งได้นานขึ้นเช่นกันนะครับ
อ่า
แล้วก็โปรแกรมวันแต่ว่าโปรแกรมวันนี้
ครับ
เราจะแนะนำให้ทำแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะว่าถ้าทำหนักจนเกินไป ร่างกายก็จะเหมือนกับว่าเรา มันจะเหนื่อยจนเกินไปนะครับถูกต้องถูกต้องครับ
ไม่ได้พักที่เพียงพอใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่งจริงๆผมผมชอบแนว interval อย่างที่บอกเพราะว่า
ครับ อือหือ
เป็นคนไม่ชอบวิ่งเรื่อยๆนานๆชอบ
อือฮึอ่าวิ่งสั้นๆ
เร็ว
แล้ววิ่งเร็วๆ
แล้วก็สั้นลงบ้างสลับกันครับ
ครับ อืมดีเลยครับผมก็โปรแกรมวันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยเนาะ
ตอบโจทย์มากๆครับ
โอเค ดีมากครับผมสำหรับใครที่สนใจเครื่องออกกำลังกาย Sole Fitness นะครับ สามารถติดต่อข้อมูลได้ตามด้านล่างนี้เลย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ